วิธีการ Monte Carlo เป็นการคำนวณที่อาศัยการสุ่มซ้ำๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ เพื่อใช้ในการ Optimization Integrate เชิงตัวเลข อย่างเช่น การหาพื้นที่ใต้กราฟ โดยใช้วิธีแบบสุ่มในพื้นที่กรอบสีแดง จากนั้นหาความน่าจะเป็นที่จะอยู่ในพื้นที่สีส้ม หารด้วยจำนวนจุดทั้งหมดที่ใช้ในพื้นที่นั้น และจัดรูปสมการตามกรอบสีส้ม จะสามารถหาพื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายิ่งมีการสุ่มจำนวนมากเท่าใด ก็ยิ่งมีความถูกต้องมากเท่านั้น การหาค่าพายด้วยวิธีการ Monte Carlo สร้างขอบเขตสี่เหลี่ยมด้านเท่า และมีวงกลมสีส้มอยู่ภายใน โดยเส้นผ่าศูนย์กลางมีค่าเป็น2เท่าของรัศมี r ความน่าจะเป็นเท่ากับพื้นที่สีส้มหารด้วยพื้นที่ทั้งหมด เท่ากับพื้นที่วงกลมหารด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยม ซึ่งความน่าจะเป็นจะเท่ากับ Pi r กำลังสองหารด้วย d กำลังสอง ซึ่งสุดท้ายแล้วจะได้เท่ากับ Pi ส่วน 4 จากนั้นจัดรูปจะได้ 4 คูณกับความน่าจะเป็นเท่ากับ Pi โดยความน่าจะเป็นหาได้จากจุดที่อยู่ในวงกลมหารด้วยจำนวนจุดที่สุ่มทั้งหมด เราจะมาหาค่าพายด้วยวิธีการ Monte Carlo กัน โดยเริ่มเซตตั้งแต่ 1 2 3 และลากจนถึง 1000 จากนั้นย้อนกลับขึ้นไป ขึ้นไป และใส่แกน x และแกน y โดยเราจะเลือกใช้ฟังก์ชันในการ random ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 และเราต้องมีค่าให้อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ที่เป็นลบ โดยใส่ 1 ลบ 2 คูณฟังก์ชันที่ random จากนั้นลากถึง 1000 ซึ่งเราจะเห็นว่าค่าทุกอย่างจะถูกแรนดอมในแกน x และแกน y เมื่อเราลองพลอตแกน x และแกน y เราจะพบว่าจุดที่สุ่มนั้นจะถูกออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมีความยาวด้านละ2หน่วย และใส่เงื่อนไข if โดยที่ให้ค่า b2 ยกกำลัง2บวก c2 ยกกำลัง2น้อยกว่า1และใส่เงื่อนไขถ้าถูกต้องให้ลิงก์ค่า b2 มาถ้าไม่ใช่ให้เป็น0หลังจากนั้นก๊อปมาไว้ที่กรอบถัดไปและเช็คค่าให้ถูกต้องโดยต้องเป็น b2 และ c2 หลังจากนั้นก็ลากทั้งสองค่าให้ถึง1,000การที่เราสร้างเงื่อนไขนี้จะทำให้ได้ค่าที่เป็นอยู่ภายในวงกลมของสี่เหลี่ยม และจัดรูปเมื่อเราแรนดอมค่าเราจะเห็นว่าค่าที่แรนดอมก็จะเปลี่ยนไป จากนั้นเราจะนับจำนวนที่อยู่ในค่าที่มีอยู่ในวงกลมฟังก์ชันคล้ายอันเดิมแต่คราวนี้เซตถ้าใช่เป็น1ถ้าไม่ใช่เป็น0และเซตอีกค่าหนึ่ง โดยไม่ว่าจะออกเงื่อนไขใดก็จะออกเป็นเลข1ทั้งคู่ เพื่อให้เป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนสุ่มทั้งหมด และอีกฝั่งหนึ่งเป็นจำนวนที่อยู่ในวงกลม เราจะเห็นว่าจะมีบางส่วนที่มีค่าเป็น 0 และ 1 จากนั้นหาผลรวมที่อยู่ภายในวงกลม และซ้ำหมดทุกค่า เราก็จะได้จำนวนที่วงกลม และจำนวนทั้งหมดก็คือ 1,000 แต่เราจะใช้ฟังก์ชันของ sum ก็ได้ จากนั้นนำจำนวนที่อยู่ในทรงกลมหารด้วยจำนวนที่สุ่มทั้งหมด และคูณ 4 ตามสูตร เราก็จะได้ค่าพายที่เราต้องการ แต่เมื่อเราเปลี่ยนจำนวนแรนดอม เราจะพบว่าค่าก็จะเปลี่ยนไป ค่าที่คำนวณได้ก็ใกล้เคียงกับค่าพาย 3.1 ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ